ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นขนมหวานง่ายๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับเซตนี้นะคะจะเป็นวุ้นขนมที่เอาไว้จัดเลี้ยงจัดเบรกได้ด้วยนะคะ จะมีขนมเปี๊ยะค่ะ แล้วก็กะหรี่ปั๊บนะคะ ขนมน้ำดอกไม้ค่ะ แล้วก็ขนมปุยฝ้ายค่ะ เซตนี้นะคะเราจะทำแบบว่าเซตขนมปุยฝ้ายแล้วก็เซตขนมน้ำดอกไม้เนี่ยจะทำให้มีสีสันนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม จะเป็นชุดขนมจัดเบรกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เพิ่มเติมและทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ พิมพ์ขนมน้ำดอกไม้ค่ะ ขนมปุยฝ้าย และก็กะหรี่ปั๊บนะคะ ที่เราโชว์ตอนต้นคลิป ก็จะมีสีผสมอาหารสีต่างๆ ที่เราจะเอามาทำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของวุ้นกะทิกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า 250 มิลลิลิตรค่ะ กะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ 250 มิลลิลิตร ผงวุ้น 1 ช้อนชา เกลือป่นเราจะใช้อยู่ครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย 80 กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า 250 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลย เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัว หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็จะได้น้ำวุ้นใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ เทลงไปเลยกะทิ 250 มิลลิลิตรนะคะ คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย 80 กรัมค่ะ เทลงไปเลย เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาเล็กน้อยนะคะ เราก็จะหยดสีผสมอาหารสีเหลืองลงไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้วุ้นกะทิสีเหลืองมานะคะ ที่ค่อนข้างจะเข้มนิดนึงนะคะ เราก็จะเอาวุ้นกะทิสีเหลืองเนี่ยหยอดลงไปตรงกลางพิมพ์ของขนมเปี๊ยะค่ะ ประมาณ1หยดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปเติมวุ้นกะทิมาค่ะ ก็จะได้สีเหลืองอ่อนมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเอาวุ้นกะทิสีเหลืองอ่อนเนี่ยหยอดลงในพิมพ์ขนมน้ำดอกไม้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะหยดสีผสมอาหารสีน้ำตาลลงไปต่อเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้สีน้ำตาลอมเหลืองนิดๆนะคะ ซึ่งเราจะเอามาเทลงในพิมพ์กะหรี่ปั๊บค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักวุ้นกะทิมานะคะ เทลงในพิมพ์ขนมเปี๊ยะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาอีกเล็กน้อยนะคะ กะให้พอดีกับ2พิมพ์ค่ะ ก็จะหยดสีผสมอาหารสีชมพูลงไปนะคะ เราก็จะหยอดขนมปุยฝ้ายนะคะ แล้วก็ขนมน้ำดอกไม้ค่ะ เอาละค่ะชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับเซตนี้ก็จะเป็นขนมปุยฝ้ายค่ะ เราจะทำเป็นสีฟ้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นสีอ่อนๆหวานๆทั้งหมดเลยนะคะ คนได้ที่เสร็จแล้วก็เทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้วุ้นทั้งหมดเซตตัวแล้วค่อยนำเข้าตู้เย็นนะคะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ เราก็นำวุ้นออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะดูกันนะคะ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยจะหน้าตาน่าทานขนาดไหนค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะนะคะ นี่จะเป็นขนมเปี๊ยะสีขาวค่ะ และตัวนี้จะเป็นขนมน้ำดอกไม้นะคะ สีเหลือง กะหรี่ปั๊บนะคะ อุ้ยหน้าตาเนี่ยเหมือนของจริงมากๆเลยนะคะ น่ารักมาก ตัวนี้เป็นปุยฝ้ายสีฟ้านะคะ อันนี้ก็ปุยฝ้ายสีชมพูค่ะ เอาละค่ะ เซตที่2นะคะ เราก็จะมาทำวุ้นกะหรี่ปั๊บกันก่อนค่ะ เอาละค่ะ เซตที่2นะคะสำหรับวุ้นขนมเปี๊ยะแล้วก็วุ้นขนมน้ำดอกไม้นะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ ซึ่งจุดตรงกลางนะคะ ของขนมเปี๊ยะเนี่ยเราจะทำเข้มนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ได้วุ้นกะทิสีเขียวมาแล้ว เราก็หยดลงไปเลยค่ะ 1หยดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปเติมวุ้นกะทิมาค่ะ ก็จะได้เป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ คนได้ที่แล้วเราก็เทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ สำหรับขนมเปี๊ยะนะคะ อีกชิ้นหนึ่งเราจะทำสีม่วงค่ะ นี่ค่ะจะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ เราก็หยดลงไปเลยค่ะ เราก็ไปเติมวุ้นกะทิมาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้สีม่วงอ่อนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็หยอดลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ เอาละค่ะ สีสุดท้ายแล้วนะคะ จะทำเป็นสีแดงค่ะ แต่ไม่ทำสีเข้มนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะมาแกะวุ้นขนมนะคะ เซตที่2กันนะคะ ที่เราทำ นี่ค่ะ จะเป็นขนมปุยฝ้ายสีแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนมน้ำดอกไม้สีเขียวค่ะ นี่ค่ะ สีจะออกโทนหวานๆ น่ารักน่ารักมากเลยนะคะ นี่จะเป็นขนมเปี๊ยะค่ะ นี่เห็นไหมคะ จะน่ารักมากเลย เอาละค่ะ เราก็จะมาเรียงขนมกันนะคะ วุ้นขนมแบบนี้นะคะ เราสามารถเอาใส่กล่องสี่เหลี่ยม4ช่องนะคะสำหรับทำขายเป็นชิ้นๆได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะจัดตกแต่งแบบว่าเอาเป็นจัดเลี้ยงจัดเบรกได้หมดเลยนะคะ ลักษณะนี้จะน่ารักน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวุ้นขนมหวานยามว่างของเราค่ะ สามารถทำขายเพื่อประกอบอาชีพได้เลยนะคะ คลิปนี้วุ้นแฟนซีก็สอนเทคนิคการหยอดแบบง่ายๆนะคะ เพื่อให้สีสันออกมาดูสวยงาม ต้องขอขอบคุณพิมพ์วุ้นสวยๆทั้งหมดนี้จากร้านมาดามโมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ